หนึ่งเดียวเพื่อทั้งมวล One for all องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเดียวของโลกของผู้ทั้งสามโลกเลย เสียสละพระองค์เอง ตายเป็นจักรไร้แสนศาสตร์ล้านศาสตร์นับเป็นอสงไขยเพื่อหยังเพื่อสรรพสัตว์ทั้งมวลเลย มวลมนุษย์สรรพจิตสรรพวิญญาณ พระองค์เสียสละยาวนานมากเพื่อตรัสรู้ แล้วทั้งมวลน่ะเพื่อหนึ่งเดียวได้ไหม สาวกพระคุณเจ้าทั้งหลาย หรืออุบาสกอุบาสิกา ทำเพื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวได้ไหม ปฏิบัติต่างๆเฮ็ดดี ปฏิบัติตนเป็นคนดีตามคำสอนพระพุทธองค์ได้บ่ เมื่อพ่อทำเพื่อเราได้ แล้วทำไมเราจะทำเพื่อพ่อไม่ได้ ให้เป็นลูกที่มีความกตัญญูเด้อ พ่อบ่ได้ขอหยังหลาย พระพุทธเจ้าเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า อยู่ตามครรลองคองธรรมง่ายๆ ทานศีลภาวนาศีลห้า พระอาจารย์มาแจ่มแจ้งปีนี้ว่า พ่อผู้ยิ่งใหญ่ สอนธรรมะไว้ง่ายๆเอง เฮาหั่นเป็นคนเฮ็ดยากเว้ายาก เป็นลูกที่เว้ายาก แว่ออกจากทางจะหลอกแจกแหลก คิดอิจฉาคิดริษยามันบ่ได้ ทั้งๆที่พ่อบอกไว้เบิดแล้วจะไปคิดจั่งซั้น มันฮ้อนใจเจ้าของ แล้วมันก็ไปฮ้อนผู้อื่น ไม้ขีดไฟ มันสิไหม้หัวมันก่อนแม่นบ่ ก็ไฟจวด เฮาจุดแม่นบ่ สิไหม้หัวไม้ขีดก่อนแม่นบ่ นั่นแหละคือคนใจฮ้อน คนโทสะ เอาไปใส่เชื้อเพลิงอย่างอื่นก็ไหม้เฮือนไหม้ซานไหม้สิ่งใหญ่ๆได้ทั้งเบิด แต่เริ่มต้น มันสิไหม้หัวมันก่อน เฮาก็ต้องฮ้อนใจก่อน ปฏิฆะขุ่นเคืองหงุดหงิดฮ้อนใจเฮา แล้วก็สิไหม้ออกมาทั้งกายทั้งวาจา เบรกบ่อยู่ละบาด หลุดละบาด คือภูเขาไฟปะทุ กิเลสหยาบๆระเบิดขึ้นแล้ว เชื่อพ่อสิ ในเมื่อหนึ่งเดียวคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหมดทั้งมวลเราก็อยู่ในนั้น บ่ฮู้จักซ้ำ จักเฮาอยู่ไสตอนนั้น จักตกนรกขุมใด จักอยู่เสวยสุขอยู่ไสก็บ่ฮู้ แต่พระศาสดามีความปรารถนาดี มีทุกข์ ปรารถนาให้พ้นทุกข์ หากเป็นเราเทพเทวดาเป็นพระพรหมมีความสุข ก็ปรารถนาจะให้สุขยิ่งๆขึ้น ขึ้นไปกว่าหั้นอีก นั้นมีแต่ความดี บอกง่ายๆว่าตายเพื่อเฮา ทั้งๆที่บ่ฮู้จักกัน หนึ่งเดียวเพื่อทั้งมวล แล้วทั้งมวลล่ะ เพื่อหนึ่งเดียวได้ไหม หากว่าเฮาทั้งหลายจะเป็นลูกที่กตัญญูนี่ เฮ็ดเพื่อพ่อที่ละ พ่อบ่ขอหยังหลายดอก ให้เป็นคนดีสีงาม ให้จิตใสใจสะอาด
बुद्धं शरणं गच्छामि।